ช็อตเด็ดวันนี้เราก็ตามมาดูลีลาของ bartender ฝีมือดีในการแข่งขันชิงแชมป์ Bacardi Martini Grand Prix สองพันห้า Thailand Championship นะครับ ซึ่งจัดขึ้นในประเทศไทยปีนี้เป็นปีที่ สอง แล้ว แต่ที่ต่างประเทศนี่เขามีการแข่งขันแบบนี้มาถึง สี่สิบ ปีแล้วเชียวครับ โอ้ยครั้งนี้ก็ชิงเงินรางวัลมูลค่ากว่า หนึ่งแสน บาท แล้วยังได้เป็นตัวแทนประเทศไทยไปชิงแชมป์ระดับโลกถึงประเทศอิตาลี เราก็มาดูลีลาของแต่ละคนที่งัดเอาฝีมือและกลเม็ดเด็ดพรายออกมาโชว์กัน โอ้โหลีลาแต่ละคนนี้ไม่ได้ใช้สลิงไม่ได้ใช้ตัวแสดงแทนเลยครับ หมุนกันเองล้วนๆเลยครับ และนี่ครับมีผู้หญิงมาร่วมแข่งขันด้วย โอ้โห bartender แต่ละคนนี่ฝึกฝนกันมาจนชำนาญฝีมือสุดยอดครับ ทั้งรสชาติลีลาคล่องแคล่ว แล้วก็ยังดู smart แบบนี้ทำเอาคณะกรรมการระดับอินเตอร์ตัดสินใจกันยากสุดๆ แต่สุดท้ายก็ได้คัดเลือกผู้ที่เหมาะสมกับตำแหน่งนี้ที่สุด คนนี้ครับ และนี่ก็คือโฉมหน้าของผู้ชนะเลิศการแข่งขัน เห็นลีลาเขาสุดยอดฝีมือจริงๆนะครับ โอ้โหขนาดพิตตี้นี่ยังแอบปลื้มเลยครับโอ้โห ตรงกับภาพสักขนาดนี้โอ้ยช็อตเด็ดของเราอยู่ตรงกองเชียร์ที่มาเชียร์กันสุดฤทธิ์สุดเดชก็งานยิ่งใหญ่ขนาดนี้ก็ต้องลุ้นกันเต็มที่ใช่ไหมล่ะครับ